เพราะความสวยรอไม่ได้สำหรับใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้ามันหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้าง แนะนำตัวนี้เลยค่ะ PEEM AURACREAM สูตรเข้มข้น ดูแลผิวได้ถึงต้นตอด้วยวัตถุดิบสูตรพรีเมียม สเต็มเซลล์จากดอกลาเวนเดอร์ และสเต็มเซลล์จากดอกโรดิโอลาโกลเด้นซีเป็นการผสานระหว่างทองคำและวิตามินซีและกลูตาไทโอน ไฮยา Booster Advanced AHA และ Brightening Complex นะคะ ให้ผิวของเราดูสว่างกระจ่างใส 6 จุดทั่วใบหน้า เนื้อครีมอัดแน่นด้วยอาหารผิวอันทรงประสิทธิภาพ เกลี่ยง่าย ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะทุกปัญหาผิว PEEM AURA ช่วยได้นะคะ
ผิวแพ้ง่ายนะคะเลยลองใช้ดู สิวขึ้นง่ายแล้วก็เป็นผื่นนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็จะแพ้ค่ะ ตัวนี้เปิดใจลองดูนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าต้องการให้ผิวกระจ่างใสและรูขุมขนกระชับก็แนะนำเลยนะคะ
ก่อนนอนก็อย่าลืมลง2ตัวนี้นะคะ เซรั่มบวกด้วยครีมของ PEEM ด้วยนะคะ ดูจากรีวิวภาพสุดท้ายได้เลยนะคะ ว่าใช้ดีเห็นผลจริงค่ะ
สนใจติดต่อผู้ที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับคุณนะคะ